วันนี้นะคะเราก็มาคุยกันในเรื่องของสี่สิ่งที่อยู่บนดุนยายังไงไม่ให้ขาดทุนเนาะสิ่งหนึ่งที่ที่เราคุยกันวันนี้เราคุยค้างกันไว้เนี่ยคือซูเราะห์วันอัสลีเนาะซึ่งเราก็ได้ลงลึกไปถึงระดับหนึ่งแล้วอันนี้เดี๋ยววันนี้สามารถเจาะลึกให้อีกนิดหนึ่งนะคะคำพูดของอัลเลาะห์เนี่ยในกุรอานถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจความหมายมันได้อย่างลึกซึ้งอ่ะคุณจะรู้เลยว่าชีวิตน่ะมันสามารถที่จะเปลี่ยนไปได้แบบที่คาดไม่ถึงเลยนะสาอ่านกุรอานนิดนึงนะคะเพื่อที่จะลงลึกไปด้วยกันเนาะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวันอัสลีอินนันอินซานะลาฟีคุสอิลลัลลซีนะอามานูวะมิลุสซอลิฮาติวะตะวาซอบินฮักวะตะวาซอบินซอบสิ่งเนี้ยเดี๋ยวไปทีละประโยคเนาะอัลเลาะห์บอกเราไว้ว่าแท้จริงมนุษย์อยู่ในภาวะอยู่ในสภาพอยู่ในสถานะที่มันขาดทุนสิ่งที่เราคุยกันวันนี้คือสี่สิ่งจะทำยังไงนะคะไม่ให้เราอ่ะขาดทุนอยู่บนดุนยากุรอานมีเฉลยไว้เรียบร้อยแล้วกุรอานได้บอกเราแบบละเอียดชัดเจนมากแต่ว่าในความชัดเจนของแต่ละคำเนี่ยอยากให้เรามาลงลึกกันวันนี้ว่าเราเองอะเห็นยังไงคือเรารู้แล้วว่าเราจะไม่เป็นคนขาดทุนเราถึงได้มาเจอกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เงื่อนไขสี่อย่างที่จะไม่ขาดทุนมีอะไรบ้างอัลเลาะห์บอกเราไว้ว่าอย่างแรกคือเราต้องเป็นผู้ศรัทธาถูกไหมเป็นอามานูเนี่ยคือเป็นผู้ศรัทธาคืออย่างแรกเราต้องเป็นผู้ศรัทธาแล้วเราก็ต้องมีอามันที่ซอและทำสิ่งที่มันดีอันนี้เราคุยกันไปเรียบร้อยแล้วซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าแค่เป็นผู้ศรัทธาเราก็มีอายะอื่นในกุรอานอยู่ดีว่าอย่าคิดนะว่าเป็นผู้ศรัทธาแล้วจะไม่ถูกทดสอบอย่าคิดนะว่าบอกว่าฉันเชื่อแล้วฉันไอ้นี่แล้วเราจะไม่ไม่ทดสอบเจ้าจะให้อยู่อย่างมีความสุขไม่ใช่แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแค่ศรัทธาอย่างเดียวมันไม่พอเนาะแล้วอะไรต่อแล้วบอกว่าเอาให้ต้องมีอามันซอและต้องทำสิ่งที่มันดีงามด้วยแค่นั้นพอไหมทำตามใครอะทำตามท่านนบีแค่นั้นพอไหมก็ยังไม่รอดนะถ้าบอกเลยนะแค่สองอย่างนี้ก็ยังไม่รอดอยู่ดีเพราะว่าในกุรอานบอกไว้สี่อย่างเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เนี่ยเราไม่อยากจะสอบตกนะคะแล้วเราก็อยากจะสอบผ่านอยู่ในดุนยาอย่างคนที่เป็นผู้ศรัทธาที่ไม่ขาดทุนเนี่ยวันนี้นะคะเราจะมาลงลึกกันในส่วนที่สามนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้ชัดเจนว่าอ้าวแค่เป็นผู้ศรัทธายังไม่พอเหรอแค่ทำดียังไม่พอเหรอยังไม่ผ่านเหรอจริงๆเหรอนะจริงๆแล้วเนี่ยอีกสองอย่างที่อย่าลืมนะคะคือแล้วหลายๆคนลืมแล้วหลายๆคนไม่เห็นคุณค่าด้วยว่าจริงๆมันสำคัญมากเนอะคือว่าตะวาซาบินฮักกีว่าตะวาซาบินซอฟเราจะพูดถึงตรงนี้กับหลายคนที่มาโค้ชกับซาคือเวลาที่เราจะพูดตักเตือนกันใครก็ตามนะคะมันมีบางอย่างที่เราพูดแล้วมันไป ทิ่มแทงหัวใจเขาถูกปะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงเวลาที่เราพูดไม่ดีเราพูดออกไปเนี่ยเขาไม่รับเขาต่อต้านเราอะแปลว่าเราอะส่งสารให้ไม่ถูกต้องถูกไหมมันก็ผิดเราก็ไม่ได้รับความดีตัวเขาก็ไม่ได้รับความดีเพราะว่ามันเกิดการต้านกันสิ่งที่สำคัญในการที่มันเป็นส่วนที่ให้สำทับตักเตือนกันให้ช่วยเหลือกันนะคะให้ให้ตักเตือนกันในเรื่องที่มันดีงามเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้ตรงนี้คือการที่เราต้องสื่อสารกันแบบชัดเจนมีทักษะการสื่อสารให้แบบดีกว่าเดิมเพื่อที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่จะตักเตือนบอกต่อคนอื่นได้เนาะไม่ใช่แค่ว่าเป็นผู้ศรัทธาทำดีแต่ตักเตือนคนไม่เป็นนะคะอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนเอาไปใช้ได้เพราะฉะนั้นจะให้สอง keyword หลักๆคือก่อนที่เราจะไปเตือนใครเนี่ยอย่างที่หนึ่งคือเราจะต้องรู้ว่าเราจะพูดอะไรอย่างที่สองคือเราจะต้องรู้ว่าเราจะพูดอย่างไรเวลาอันแรกเนี่ยจะพูดอะไรนะคะเราก็ต้องพูดแต่ความจริงถูกไหมความจริงมาจากไหนคะ ความจริงมาจากข้างในเนาะความจริงมาจากการที่เรารู้ว่าเราจะเตือนเขาด้วยเจตนาดีอะไรเราจะบอกสิ่งนี้เพื่ออะไรไม่ใช่ว่าเราเตือนเขาเพราะเราแค่อยากได้สิ่งนี้เพราะว่าตัวเราชอบแบบนี้เราก็เลยบอกให้เขาทำแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะสิ่งที่ถูกต้องความจริงก็คือความจริงเพราะฉะนั้นการเอาอะไรมาเตือนกันก็คือการตักเตือนกันด้วยกับซุนนะห์ด้วยกับอัลกุรอานด้วยกับสิ่งที่ดีงามต่างๆที่มันเป็นความจริงทีนี้นอกจากนี้นะคะเวลาที่เราให้ความจริงต่อกันจะบอกเลยว่าความจริงหลายๆคนที่มาโค้ชเนาะเรารู้ดีว่าเราจะร้องไห้แล้วเราจะแบบว่า อะไรวะยังไม่ทันเริ่มเลยทำไมน้ำตามันไหลหรือว่ารู้สึกข้างในเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ใจคุณจิตวิญญาณคุณได้ไปสัมผัสกับสัจธรรมข้างในหรือว่าไป รู้สึกบางอย่างกับสิ่งที่มันทำหายไปในตัวเองอะค่ะ นั่นแหละมันคือจุดหนึ่งที่ความจริงอะมันไม่ได้หอมหวาน บางทีความจริงที่คนที่เขาหวังดีกับคุณจริงๆเขาพูดอะมันเจ็บนะถูกไหม มันเจ็บ การโคชชิ่งบางทีมันก็เจ็บเหมือนกันแต่มันเจ็บเพื่อให้ข้างในให้จิตวิญญาณมันเติบโตให้มันใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากขึ้นเจ็บเพื่อแลกกับอีหม่านที่มันหอมหวานค่ะการที่เราได้กลับมาสู่ทางนำที่แท้จริงแล้วเราตักเตือนกันกลับมาเนี่ยมันทำให้เราได้เจอกับสิ่งนี้อีกอย่างหนึ่งที่ซายอยากจะบอกคือในเมื่อความจริงมันเจ็บปวดอะค่ะนั่นแหละทำไมอัลลอฮ์ถึงได้บอกเราไว้ที่อายะสุดท้ายว่าให้อดทนนะคะให้ยืนหยัดให้อยู่อย่างที่เรากล้าพอที่จะรับมัน ในเมื่อความจริงอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายถูกไหมแล้วมันก็เจ็บปวดเวลาที่คุณได้ยินเพราะฉะนั้นเนี่ยอัลเลาะห์เลยบอกเราไว้ที่อายะสุดท้ายว่าให้อดทนนะคะอดทนแล้วก็ยืนหยัดกับสิ่งที่มันเป็นสัจธรรมจริงๆเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์บอกไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ผ่านสี่ข้อนี้ได้คุณผ่านบททดสอบคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ศรัทธาคนหนึ่งที่อยู่บนดุนยานี้อย่างคนที่ขาดทุนเนาะมาเรามาสรุปกันนิดนึงนะคะวันนี้ก่อนที่จะจากกันคือสี่อย่างเพื่อที่จะไม่ให้สอบตกซะพูดง่ายๆอย่างนี้เลยดีกว่าสี่อย่างนี้ถ้าคุณทำได้ครบทั้งสี่อย่างคุณคือผู้ศรัทธาบนดุนยาที่จะไม่สอบตกนะคะไม่อยู่ในสภาพของคนที่ขาดทุนคือหนึ่งคุณเป็นผู้ศรัทธาอีหม่านข้างในนะซึ่งเราคุยกันไปแล้วนะคะอย่างที่สองเนี่ยคือเราเราต้องแบบทำดีนะคะทำตามสุนนะท่านนบีทำสิ่งที่มันดีงามอย่างที่สามเนี่ยเราไม่ได้ให้สิ่งที่เราเป็นเจตนาดีจริงๆอ่ะคือเราไม่รู้วิธีพูดของตัวเองนะคะว่าจะพูดยังไงกับเขาให้เขาแบบกลับมา ให้เขาได้รู้ว่าสิ่งนี้คือทางที่ถูกนะกลับมาหาตรงนี้นะนะคะเราไม่ได้สื่อสารกันด้วยความรักที่แบบ ที่แบบว่าเขาอยากจะได้ยินเนาะ อันนี้ก็ต้องเป็นจุดหนึ่งนะคะที่ใครอยากจะมาโค้ชเราก็จะมาลงลึกกันว่าทำไงดีว่าคนตรงหน้าเราเป็นคนแบบนี้คนในครอบครัวเราเป็นคนอย่างเงี้ยเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยอะ เราคุยกับเพื่อนร่วมงานเราไม่รู้เรื่องเลยเราเตือนคนคนนี้ไม่ได้เลยเราคือพอเราทำอย่างนั้นไม่ได้ตัวเราอึดอัดถูกปะนั่นแหละเป็นประเด็นที่ทำไมนะคะเราจะต้องมีข้อนี้ด้วยแล้วนอกจากถ้าเรากล้ายืนหยัดพอที่จะทำดีแล้วตักเตือนเขาให้กลับเข้ามาสู่ทางนำจริงๆเนี่ยเราจะอดทนแล้วก็เราก็จะอยู่อย่างเงี้ย ได้นะคะเป็นคนหนึ่งที่ ที่วันที่เราทำได้เราจะภูมิใจในสิ่งที่เราทำเนาะก็ซาฝากไว้นะคะใครนะคะที่อยากจะมาโค้ชแล้วก็อยากที่จะมาลงลึกกับ อายะกุรอานแบบนี้เพื่อที่จะค้นหาตัวตนของเราเนี่ยซาบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้เจอสิ่งนี้ในตัวเองมันสวยงามมากๆแล้วคุณจะมีพลังในการที่จะ ออกมาทำสิ่งที่ เหมือนเป็นพันธกิจของจิตวิญญาณที่คุณมีต่ออัลเลาะห์ที่คุณสัญญากับอัลเลาะห์ไว้ว่าคุณจะทำสิ่งนี้คุณจะทำสิ่งนี้เป็นแบบอย่างเป็นประชาชาติแบบอย่างให้วันที่เรานะคะไปยืนต่อหน้าพระองค์แล้วแบบภาคภูมิใจว่าเราเป็นคนคนนั้นจริงๆเนาะก็วันนี้ซาฝากนะคะติดตาม Dunya Academy แล้วก็ ฝากแชร์ไลฟ์นี้ด้วยซาคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเพื่อที่จะให้เราไม่ สอบตกหรืออยู่อย่างคนขาดทุนบนดุนยานะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์